สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับ Honda City นะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 นะครับ พอวงแหวนนะครับ ไฟรีนะครับ นี้เลนส์ของลูกค้าค่อนข้างแตกลายงานะครับ ไฟต่ำครับ นี่ไฟต่ำสูงครับ ลูกแก้วจากทางร้านมีสูงต่ำในตัวแล้วครับเราพาไปดูแสงหน้าตัวรถครับ สูงครับ โอเคดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูง แสงนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ แทบไม่แตกต่างนะครับ ของทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ใครสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับขอบคุณครับ